สวัสดีครับน้านาย family สวัสดีตอนบ่ายโมงครับผมนี่คือบรรยากาศช่วงบ่ายโมงนะครับผม ฝนตกทั้งวันเลยครับผมตั้งแต่ในช่วงเช้าตรู่เวลา ประมาณสองนาฬิกานะครับตีสองณปัจจุบันนี้ณตอนนี้ก็ยัง ตกอยู่นะครับแล้วก็บรรยากาศโดยรวมตอนนี้ก็คือเงียบมากครับ ลานจอดรถของเราไม่มีจอดสักคันเลย ตอนเช้ามีนักเรียนอยู่สองโรงเรียน ก็คือได้จองมาแล้วนะครับเด็กๆก็ต้องมานะครับ นะเด็กๆก็ต้องมา สองโรงเรียนเนาะนะครับ ก็มาก่อนหนึ่งโรงเรียนแล้วมาสายหนึ่งโรงเรียน ว่าการ เดินทางมาก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับก็เป็นห่วงเหมือนกันฝนตกเนี้ยขับรถมาก็ จะ เกิดอุบัติเหตุเนาะฝนตก นะฝนตกทั้งวันเลยวันนี้ ก็ ที่ลานจอดรถก็ว่างเปล่านะครับไม่มี นักท่องเที่ยวมาจอด แล้วก็ซื้อบัตรเข้าชม นะครับรอบบ่ายวันนี้ น่าจะ แคนเซิลหรือเปล่า นะเดี๋ยวเราติดตามกันครับผม ฝนตกครับผม แม่ค้าก็เปิดร้านไว้บางเจ้านะสี่ห้าเจ้า นะเดี๋ยวไปดูที่ลานแสดงของเรานะครับผม เออฝนตกทั้งวันเลยคาดว่าจะฝนตกประมาณสองวัน นี่สิบหกนี่สิบเจ็ด แม่ค้าขาย ก๋วยเตี๋ยวก็หมดแล้วใช่ไหมครับ ขายก๋วยเตี๋ยวขายดีเนาะหมดแล้ว
ขายดีนะหมดค่ะ
หมดค่ะ
ค่ะ
หมดเลย
ขอบคุณค่ะ
หมดนะเนี่ย
ชม หมดแล้วค่ะนักเรียนเยอะค่ะ
<laughs> หมดนะหมดโอ้ นักเรียนเยอะพอดีนักเรียนออกกันไปนักโอ้วันนี้ขึ้นหมานแถ่
ค่ะ มา
หมานมากๆหมดแล้วหมดตั้งแต่บ่ายโมง
มามากมากเลย
มาเด็กน้อยเนาะ
มันเด็กน้อย
เด็กน้อยเด็กน้อยไปไหนไม่ได้ดิ วันนี้หมดครับวันนี้หมดตั้งแต่บ่ายโมง
หมดที่ใจบ่ายโมง
ตั้งแต่บ่ายโมง โอ้ยฝนมันปล่อยๆฝนมันตกเดี๋ยวก็สลับเบาสลับหนักครับเบาสลับหนักโอ้อ่ะไปไปลานแสดง อู้ ฝนตกครับ โอ้ อะไร เออ ทำอะไรกันสวัสดีครับ สวัสดีป่ะครับเพิ่มสวัสดีป่ะสวัสดี เอฟ ซี ป่ะสวัสดีครับอ่ะสวัสดีครับก่อนนะ <laughs> วันนี้หยุดเรียนครึ่งวันเด็กน้อย ไหลมาละ ท่วมละ โอ้ รอบบ่ายวันนี้น่าจะไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ นักเที่ยวก็ ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเนาะฝนตกอย่างนี้ การเดินทางมามันจะลำบากหน่อยนะครับฝนตกถนนลื่น มันก็ตกทั้งวันนะครับตกแบบนี้ทั้งวัน นะตั้งแต่สองนาฬิกาตีสอง ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ฮะ ข้างหลังก็ท่วมแล้ว ตกทั้งวันเลย คาดว่าจะตกถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะประมาณนี้ บรรยากาศล่าสุดนะครับตอนนี้ครับผม ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับฝนตก เก็บคลิปบรรยากาศนะครับที่ลานแสดงของเรานะครับเวลา บ่ายโมง นะครับบ่ายโมง นี่ ฝนตกแบบ แบบไม่มีลมนะสบายมากเย็นสบายมากครับฝนตกแบบ แบบเงียบๆครับแบบไม่มีลมพัดเลยครับผมนี่ตกนิ่งมากเลย ตกแบบนี้ก็ตกได้ทั้งวันทั้งคืนแหละครับถ้าตกแบบนี้ไม่มีลม ถ้าตกแบบมีลมเนี่ยลมก็จะพัด เอาเมฆไปเร็วนะ เมฆมันก็ลอยไปเร็ว ฝนมันก็ไปเร็วถ้าตกแบบนี้ เมฆไม่มีการขยับก็แช่ครับเรียกว่าตกแช่แน่นอนครับ โอ้ หลังฉาก อุปกรณ์การแสดงของเรา เปียกปอนไปตามๆกัน โอ้ เราจะเละๆหน่อยนะครับหน้าฝนช่วงฝนตกการแสดงเละๆนี่รอลุ้นกันนะครับว่ารอบบ่ายจะมี นักท่องเที่ยวมาหรือเปล่า ก็คงจะ ไม่มีบ้างนะฮะ <laughs> ถ้าไม่มีก็ต้องแคนเซิลช้างพักผ่อนได้ ถ้ามีสองสามคนก็ต้องโชว์นะฮะ นักท่องเที่ยวมาก็ต้องโชว์นะครับต้องโชว์ให้ดู โอ้ยเปียกหมดเลย อุปกรณ์การทำงาน สมุดเซ็นชื่อ เช็คการทำงานนะครับเช็คการทำงานสมุดเซ็นชื่อเข้าทำงาน นะฮะฉากแต่ละฉากครับติ๊กไว้นะครับ โอ้แล้วก็มี ขนมปัง <laughs> ขนมขนมปิ๊บ ขนมกิ๊บขนมปิ๊บนี่ไว้ทาน แล้วก็ไอ้สวัสดิการของเจ้าหน้าที่ <coughs> กระติกนี้กระปุกนี้ สวัสดิการเก็บคะแนนไว้ นะสวัสดิการของเรามีแค่นี้แหละครับผม ควานช้างอุดหนุนซื้อน้ำซื้ออะไรกินก็จะเป็นสวัสดิการของเรา วันนี้ขายได้เท่าไหร่วันนี้ขายได้ หกสิบแปดสิบคะแนน นี่แหละครับแม่ๆที่ซื้อน้ำในลานแสดงก็จะเป็นสวัสดิการของเจ้าหน้าที่เรานะครับผม ที่แม่ๆซื้อน้ำเลี้ยง ควานช้างแสดงนะ นะอุดหนุน นะน้ำ นะฮะก็ คะแนนก็จะเป็น ของกองทุนเจ้าหน้าที่เรานะครับแล้วก็มาแบ่งปันผลกันได้คนละสองสามพันสามร้อยคะแนนก็เอา นะครับคนละนิดคนละหน่อยนะครับเป็นคะแนนช่วยเจ้าหน้าที่เรา โอ้ มาแล้ว ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดนะครับผม มีทีท่าที่มีแต่จะเพิ่มความรุนแรงขึ้นนะฮะ นาย ทำคันไว้ ไม่ให้ไหลลงมา ถ้าไม่ทำคันไหลท่วมนะฮะทำคันไว้ให้มันไหลไปทางนู้น เออ โอ้อากาศเย็นสบายดีครับ คือฝนตกแบบแช่แบบไม่มีลมนะฝนตกแบบ สบายๆอ่ะ ฝนตกหน้าหน้าหน้านอนห่มผ้า <laughs> หน้านอนห่มผ้า เงียบนะครับวันนี้ มีเด็กๆมานั่งเล่นสามคน ลูกควานช้างนะ ลูกแม่ค้าลูกควานช้าง เวลาเสาร์อาทิตย์วันช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เลิกเรียนก็จะมาวิ่งเล่นที่ศูนย์คดนี่แหละนะฮะเด็กในพื้นที่เด็กน้อยในพื้นที่ ฝนตกฝนตกเนาะพี่น้องฝนตกฝนตก อืมบางเจ้าเก็บร้านแล้วแหละ รอบบ่ายวันนี้ก็คงจะเงียบก็พากันเก็บร้าน นะครับก็เก็บบรรยากาศนะครับช่วงบ่าย นะครับให้ กับ แม่ๆได้รับชมกันนะครับผม นะบรรยากาศ ในบริเวณ ด้านในโครงการโลกของช้างเรานะครับผมวันนี้ฝนตกครับพรุ่งนี้ก็น่าจะฝนตกนะครับ อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม อากาศเย็นสบายมากครับผม อากาศเย็นอากาศเย็น เย็นสบายเย็นสบายครับฝนตกแบบไม่มีลมนะครับผม อ่าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ขอ ขออนุญาตลงคลิปก่อนนะครับผม โอ้เราเดินตากฝนเลย เออเอ๊ะ เดินถือร่มไปไหนนั่นน่ะ เดินโชว์หุ่นอะไรเวลาฝนตกเนี่ยเดี๋ยวไม่สบายหรอก เอ๊ะ ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็ ขอให้ทุกท่านนะครับชุ่มฉ่ำเย็นกายสบายใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆหมานๆเด้อครับพี่น้องเด้อขอบคุณครับที่เข้ามาชมคลิปน้านายครับผม บรรยากาศ บ่ายโมงครับวันนี้วันที่ยี่สิบหกครับผม เงินเดือนออกครับผมหมดแล้วครับผมหมดแล้วเงินเดือนออกแล้วก็หมดแล้วครับ <laughs>